ค่ะเรื่องแรกเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูมาตรการที่ทางกระทรวงการคลังเปิดเผยมาว่าการออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนรวมถึงผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามีรายละเอียดอย่างไรมาดูกันค่ะ คณะรัฐมนตรีนะคะหรือว่าครม.นี่แหละค่ะมีมติเห็นชอบในหลักการร่างระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราชนะคะตามที่กระทรวงการคลังเสนอซึ่งเป็นการปรับปรุงระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2562 โดยยังคงหลักการเดิมค่ะเพื่อให้การดำเนินการและการใช้จ่ายเงินทดรองราชการเป็นไปอย่างต่อเนื่องชัดเจนถูกต้องและเหมาะสมรวมทั้งสอดคล้องกับสภาพการของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยนอกจากนี้นะคะยังมีการเพิ่มปรับวงเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน 4 หน่วยงานเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติมีความเหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพการภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมีรายละเอียดยังไงบ้างน้องแบม
ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะก็คือข้อแรกนะคะสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะจาก50ล้านนะคะเขาเพิ่มวงเงินเป็น100ล้านบาทนะคะต่อมาค่ะสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเช่นเดียวกันนะคะจาก50ล้านบาทเป็น100ล้านบาทค่ะต่อมากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเช่นกันนะคะจากวงเงิน50ล้านบาทเป็น100ล้านบาทนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะคะจากแห่งละ20ล้านบาทนะคะเพิ่มเป็นวงเงินจำนวน50ล้านบาทนั่นเองค่ะโดยทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะนายพิชัยชุนหวชิระนะคะก็ได้ออกมาตรการนี้มาเพื่อช่วยเหลือประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่มั่นคงนะคะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีการแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะนั่นก็คือในเรื่องของมาตรการในระดับพื้นที่และมาตรการของสถาบันการเงินของรัฐนั่นเองเดี๋ยวไปดูมาตรการที่1นะคะก็คือมาตรการในส่วนของระดับพื้นที่ค่ะข้อแรกคือเขามีการขยายวงเงินทดลองราชการให้ผู้ว่าราชการนะคะจังหวัดละ100ล้านบาทและพร้อมพิจารณาขยายเพิ่มหากไม่เพียงพอเพื่อให้จังหวัดสามารถบริหารจัดการได้อย่างคล่องตัวตอบโจทย์กับความต้องการในพื้นที่ข้อที่2คือการอำนวยความสะดวกในการจัดซื้อจัดจ้างตามภารกิจความมั่นคงนะคะให้สามารถดำเนินการได้อย่างเร่งด่วนผ่านวิธีเฉพาะเจาะจงส่วนข้อ3ในมาตรการนี้นะคะก็คือการเตรียมมาตรการด้านสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือประชาชนผ่านธนาคารของรัฐไม่ว่าจะเป็นทางธกส.นะคะโดยจะให้สินเชื่อเพื่อเพิ่มสภาพคล่องแก่เกษตรกรรวมถึงสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ
ค่ะมาดูมาตรการด้านภาษีกันบ้างนะคะมาตรการด้านภาษีค่ะเลื่อนเวลาการยื่นแบบการชำระภาษีได้แก่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีหักณที่จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะและอากรสแตมป์ค่ะจากเดิมระยะวันที่ก็คือช่วงวันที่ 24 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคม 2568 ก็ขยายไปก็คือต้องใช้ว่าภายในวันที่ 30 กันยายนนะคะ
ค่ะ
ก็คือขยายเวลาเพิ่มขึ้นนั่นเอง ประชาชนสามารถหักลดหย่อนค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยจากเหตุการณ์ความเสียหายได้ตามจริง อันนี้ไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ ส่วนยานพาหนะไม่เกิน 30,000 บาทค่ะ มาตรการต่อมาค่ะ มาตรการจากสถาบันการเงินของรัฐ มีการเปิดเผยมาว่าอย่างธนาคารออมสินนะคะ พักชำระเงินต้นให้กับลูกหนี้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ จนถึงงวดเดือนธันวาคม 2568 และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยบางส่วนค่ะ
อืม
สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องมีหลักประกัน อันนี้วงเงิน 20,000 บาทต่อราย ผ่อนชำระ 12 เดือน ดอกเบี้ย 0.60% ต่อเดือน สินเชื่อต่อมาค่ะ สินเชื่อเพื่ออาชีพ ผ่อนชำระ 60 เดือน ดอกเบี้ย 0.75% ต่อเดือน สินเชื่อ SME นะคะ ลูกค้าเดิมไม่เกิน 5 ล้านบาท รายใหม่ไม่เกิน 3 ล้านบาท อันนี้ผ่อนชำระ 7 ปีค่ะ ดอกเบี้ยปีแรก MLR นะคะ ถึง 2.65% ปีถัดไป MLR ค่ะ แล้วก็มีการยกเว้นค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ ค่าธรรมเนียมการใช้สินเชื่อ รวมถึงค่าปรับจากการไถ่ถอนสินเชื่อก่อนกำหนดด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปดูมาตรการต่อไปจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนั่นเองนะคะโดยข้อแรกค่ะคือสินเชื่อฉุกเฉินวงเงินไม่เกิน 50,000 บาทต่อรายนะคะดอกเบี้ย MRR นะคะ 6.725% นะคะผ่อน 3 ปีปลอดดอกเบี้ย 6 เดือนต่อมาคือสินเชื่อฟื้นฟูชีวิตและทรัพย์สินวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทดอกเบี้ย MRR นะคะถึง 2% ต่อปีผ่อนสูงสุด 15% ส่วนต่อมานะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะหรือว่าธอส.นะคะมีมาตรการออกมานะคะในการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบนะคะเช่นลดดอกเบี้ยนะคะเหลือ 0.01% นาน 5 ปีและผู้ที่บ้านเสียหายทั้งหลังหรือทุพพลภาพหรือว่าเสียชีวิตนะคะได้สิทธิอัตราดอกเบี้ย 0.01% ตลอดอายุสัญญากรณีกู้สร้างบ้านใหม่นะคะดอกเบี้ย 0% 6 เดือนแรกและเดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 12 นะคะก็คือจะอยู่ที่ 0.50% ต่อปีมาดูที่ส่วนของธนาคารต่อไปนะคะคือพัฒนา วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะหรือว่า SME D Bank นะคะคือเขาจะมีการช่วยในเรื่องของการพักชำระเงินต้นลดค่างวดแล้วก็มีการขยายเวลาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะเช่นไม่ว่าจะเป็นปลุกพลัง SME หรือว่า Beyond ติดปีกนะคะ SME แล้วก็ดอกเบี้ย 3% ต่อปีผ่อน 10 ปี แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือสินเชื่อ Refinance SME เริ่มต้นที่ 2.99% นั่นเองค่ะ
ค่ะ มาดูธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า SME Bank นะคะ
อืม
ขยายเวลาชำระ
ค่ะ
365 วัน ลดดอกเบี้ยสูงสุด 20% ค่ะ เงินมีการเพิ่มวงเงินชั่วคราว 1 ปีสูงสุด 30 ล้านบาท มาตรการเสริมนะคะ เช่น เงินทุนหมุนเวียนเพื่อออกงานนะคะ ต่างๆก็จะมีการเพิ่มขึ้นด้วยนะคะก็จะเห็นว่าในประเทศไทยของเราเวลาออกงานต่างๆ
อืม
ก็จะมีงานเกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์และธุรกิจต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
มาดูธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยบ้างนะคะ พักชำระเงินต้นและกำไรสูงสุด 6 เดือน ขยายได้อีก 6 เดือน สินเชื่อเพื่อซ่อมแซมเริ่มต้น 1.99% ต่อปี วงเงินไม่เกิน 1 ล้านบาท สินเชื่อฟื้นฟูธุรกิจเริ่มต้น 3.25% วงเงินไม่เกิน 5 ล้านบาท
อืม
ส่วนมาตรการสุดท้ายของบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะคะ หรือว่าบสย.โครงการ PGS 11 SME ยั่งยืนค้ำประกันรายละ 0.5 ถึง 10 ล้านบาท สูงสุด 7 ปีค่ะ ยกเว้นค่าธรรมเนียม
ค่ะ
3 ปีแรก โครงการ SME Micro Bridge นะคะ ค้ำประกัน 10,000 ถึง 500,000 บาท ยกเว้นค่าธรรมเนียม 3 ปีแรกเช่นกัน แล้วก็มีการเปิดรับคำขอจนถึง 30 ธันวาคม 2568 อันนี้รายการป้องปากอยากเล่าของเราก็รวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างเช่นของธนาคารออมสินนะคะ น่าสนใจมากเลยที่เขาเข้ามาช่วยเหลือสินเชื่อ
อืม
SME นะคะ ลูกค้าเดิมไม่เกิน
ค่ะ
5 ล้านบาทเขาบอกว่ารายใหม่นะไม่เกิน 3 ล้านบาทผ่อนชำระ
อืม
7 ปี ดอกเบี้ยปีแรก MLR ลบ 2.65% ปีถัดไป MLR อย่างเงี้ยน่าสนใจมากๆเลย
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้หลากหลายธนาคารก็มีมาตรการออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบรวมถึง
ค่ะ
ครอบครัวที่สูญเสียไม่ว่าจะเป็นจากนายทหารที่ผ่านการสู้รบตรงนี้เขาก็มีการยกเรื่องของหนี้ให้เลยนะคะก็คือไม่ต้องมีการจ่ายต่อยกให้เป็นแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือก็งดการผ่อนหรือว่าการจ่ายหนี้ทั้งหมดก็คือยกให้ปลดหนี้ให้เลย
เหมือนช่วยปลดหนี้นั่นเองก็คือบิดามารดาแล้วก็ภรรยานะคะของ
ถูกต้องค่ะ
ธกส.อันนี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วก็เป็นครอบครัวของทหารกล้าผู้สูญเสียก็สามารถไปติดต่อได้ที่ธกส.ที่เขามีมาตรการออกมาเมื่อวานก็มีการแชร์เยอะมากในโลกโซเชียลนะคะ
อืม ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ